สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ อัปเดตข่าวสำนักงานประกันสังคมล่าสุด สำหรับเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ วันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป เงินสงเคราะห์บุตรสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ได้เพิ่มเป็น แปดร้อย บาท ตลอดจนบุตรอายุครบ หก ขวบ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้ สาระดีๆที่เป็นประโยชน์และที่สำคัญเลยนะครับ ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่ยังสงสัย หรือเคยได้ยินข่าว หรือติดตามข่าวเรื่องของกรณีสงเคราะห์บุตร เป็นหนึ่งในสิทธิ์ของสำนักงานประกันสังคม ที่จะให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์ได้รับ ซึ่งกฎกระทรวงมีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป จะได้รับเงินเพิ่มเป็น แปดร้อย บาท สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ได้เพิ่มแล้วนะครับ แปดร้อย บาท สาเหตุที่มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ทำไม ต้องได้รับเงินเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีคำตอบและรายละเอียดเพิ่มเติม สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำข่าวสาร จัดทำคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงมุมขวาล่างที่มีคำว่าติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม สำนักงานประกันสังคมกระทรวงแรงงาน ได้เผยแพร่ ภาพราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่กฎกระทรวง เพิ่มเงินสงเคราะห์บุตร เดือนละ แปดร้อย บาท มีผลตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา สำหรับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรให้กับบุตรของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ที่มีอายุตั้งแต่แรกเกิดจนถึง หก ขวบ ให้มีสิทธิ์ได้รับเงินจากเดิมเดือนละ หกร้อย บาท เป็นเดือนละ แปดร้อย บาทต่อคน โดยจ่ายคราวละไม่เกิน สาม คน ซึ่งทางกระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม ได้ประกาศกฎกระทรวงการจ่ายผลประโยชน์ทดแทนในกรณีสงเคราะห์บุตร ฉบับที่ สอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในราชกิจจานุเบกษาแล้ว ซึ่งมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ซึ่งทั้งนี้เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรของผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ภาคแรงงานให้สามารถเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญในการร่วมพัฒนาประเทศชาติต่อไป สำหรับการปรับเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจากเดิม หกร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาท อย่างไรก็ตาม สำนักงานประกันสังคม จะจ่ายเงินในส่วนที่ปรับเพิ่มขึ้นของงวดเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องจากระบบการตัดจ่ายกรณีเงินสงเคราะห์บุตรของสำนักงานประกันสังคมที่กำหนดให้การตัดจ่ายเงินย้อนหลัง สาม เดือน เพื่อเป็นการปรับฐานข้อมูลของผู้ประกันตนให้ถูกต้องก่อน การตัดจ่าย ผู้ประกันตนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง สำนักงานประกันสังคมจังหวัด สาขาที่ท่านสะดวก หรือโทรไปที่เบอร์ หนึ่งห้าศูนย์หก เจ้าหน้าที่ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช เป็นต้น สรุปกันนะครับ จากคำถามผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ถามกันเข้ามาว่าทำไมวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือเดือนมกราคมที่ผ่านมา เงินสงเคราะห์บุตรมีเงินเข้าแค่จำนวน หกร้อย บาท ทั้งที่ทางกระทรวงการคลังและกระทรวงแรงงาน สำนักงานประกันสังคม หรือข่าวหลายสื่อแม้แต่สำนักงานประกันสังคมเอง แจ้งเพิ่มเงินสงเคราะห์บุตรจาก หกร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาท ซึ่งก็ชัดเจนนะครับ เงินสงเคราะห์บุตรจะทำการจ่ายย้อนหลัง สาม เดือน หรือเว้นว่างช่วง สาม เดือน หากเงินกรณีสงเคราะห์บุตรนี้มีผลเพิ่มเติมจากเดิม หกร้อย บาทเป็น แปดร้อย บาท ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม และผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า ก็จะได้รับเงินสงเคราะห์บุตรที่เพิ่มมีผลเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะครับ หรือวันสุดท้ายของเดือนเมษายน คือวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับ อย่างไรนะครับ คอยตรวจสอบตรวจเช็คกันนะครับ สำหรับวันที่ สามสิบ เมษายนนี้ มีเงินสงเคราะห์บุตรจากเดิม หกร้อย บาท โอนเป็น แปดร้อย บาทแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม